สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นี่ครับผมจะพามารีวิวรถนะครับเป็น สี่ ประตูออโต้โฟนะครับเป็น Revo Rocco ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ได้เครื่อง สองจุดแปด นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เป็น สี่คูณสี่ diff lock นะครับ ตัวนี้ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาขายราคาตัดพ่อค้านะครับ คือสามารถเอาไปขายต่อได้แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไปก็คุ้มนะครับ วันนี้ขายราคาแบบขาดทุนเลยนะครับผม ใครกำลังตามหานะครับ คันนี้ Revo Rocco ครับ รถได้สีเดิมทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ นี่ครับ ผมจะลงสองช่องเลยนะครับ ช่องหลักก็คือรถยนต์มือสองขอนแก่น แล้วก็ช่องไลออนสายตัดสดนะครับ ช่องนั้นเนี่ยจะเป็นขึ้นหน้าจอให้ดูเลย ช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับลงราคาตัดพ่อค้าอย่างเดียวคือสามารถเอาไปขายต่อได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะลงรีวิวให้ดูกันนะครับผมทั้งสองช่องคลิปจะจะเหมือนกันเลยนะครับนะครับ ตรงนี้มีตำหนิหน่อยนะครับ นี่ฝาท้ายนะครับ แต่รถได้เดิมนะครับ รถไม่มีชนน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับ รถไม่เคยเคลมสีเลยนะครับ สีสันสวยงามไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะมาเปิดราคากันนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะครับ นี่รถสีดำสวยๆนะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ ยางปียี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม็กนะครับของ Toyota เลย แม็กสีดำด้านแบบนี้ครับ ทรงสปอร์ตนะครับ อ่ายางนะครับ นี่ปียี่สิบสองนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ ชัสซีสวยนะครับ ชัสซีไม่มีผุไม่มีการตัดต่อหมายเลขเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ รถสีดำนะครับ เป็น Rocco ปี สองพันสิบแปด นะครับ รอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา ผมตั้งมาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ ราคาผมตั้งไว้ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ ถ้าเกิดใครติดตามผมมานานผมเคยลงรีวิวแล้วครับ รถคันนี้ครับ แต่ว่าคือได้ว่ามันอยู่นานนะครับ ก็เลยวันนี้อาจจะเป็นช่วงเศรษฐกิจที่ว่าขายคันนี้ไม่ออกก็เลยแบ่งปันกันไปนะครับ นี่ครับสำหรับสี่ประตู Revo Rocco ราคาตั้งอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทครับ ใครสนใจครับ นี่ครับ หน้าร้านผมเปิดไป เก้าแสน นะ วันนี้ลด ห้าหมื่น ขายขาดทุนนะครับ คือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ค้าขายนะครับ พวกนี้มันไม่มีของตายตัวแน่นอนนะครับ ว่าจะได้กำไรอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันมีขาดทุนด้วยนะครับผม สองสามหมื่น เรื่องธรรมดาครับนะครับ วันนี้ก็ใครใช้คันนี้ไปผมรับประกันเลยว่าคุ้มแน่นอน คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวดูทั้งหมดเลยว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับ พวกนี้รถเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดนะครับ ผมจะลงสองช่องเลยนะครับ นี่ครับ ทั้งรถยนต์มือสองขอนแก่นและช่องไลออนสายตัดสดนะครับ คือลูกค้าถ้าได้ไปเนี่ยคุ้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ลองดูในตลาดก่อนได้นะครับ นี่ครับ อย่าเพิ่งเชื่อใจคลิปนี้อย่างเดียวนะครับอ่าให้ลูกค้าลองไปดูที่ ไม่ว่าจะเป็นเว็บขายดีนะครับรถมือสองในทางออนไลน์นะครับ ลองไปดูตลาดดูว่าเจ้าคัน Revo Rocco คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ Auto Four นะครับ ราคาเขาขายเท่าไหร่ แล้วลองเปรียบเทียบกับผมดูเอานะครับ แล้วก็สภาพกับราคาเข้ากันไหมนะครับ นี่คอนโซลหน้าสวยหน้าจอ touch screen นะครับ แอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้า ตรงนี้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ซี ดี เล่นได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ แอร์ไฟฟ้า โฟร์ เป็นแบบ โฟร์ ไฟฟ้า สี่ High สี่ L นะครับ diff lock นะครับ แล้วก็โหมดช่วยลงเขา Traction Control วี เอส ซี แล้วก็โหมด On Off นะครับ อ่า มีที่เสียบ ยู เอส บี เนี่ยก็ต้องเสียบให้สองฝั่งนะครับ สองจุดนะครับ ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก speed สามารถ change เกียร์ตรงนี้ได้ มีโหมด Eco Mode Power Mode ให้เบรกมือเป็นแบบ manual แบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้สวยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ว่าอยู่สายชาร์จผมหายไปไหนเนี่ย นี่ครับ พอดีเลยครับ นี่ครับ เอาเปิดเจอนี่ครับ อ่า เรื่องถัดไปดูเก๊ะดิมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับปลอพรบเนี่ยอยู่ครบเลยนี่ทำไปต่างประเทศนะครับ ว่าจะตอนนั้นว่าจะเอาไปลาวใต้นะครับ แต่ว่าคือ <laughs> รถป้ายทะเบียนมันไม่ทันนะครับ ได้ป้ายทะเบียนไม่ทันเลยต้องเอาวีโก้ไปเป็นวีโก้ออโต้โฟขายไปแล้วแหละนะครับ ลูกค้าอยู่ขอนแก่นนะครับ พอดีกันนะครับ เออ ลูกค้าออโต้คันนั้นน่ะโคตรดวงดีครับ ลูกค้าครับ ไอแกเล่นสล็อตแล้วตอนนี้ได้เงินมาห้าหกแสนก็เลยมาซื้อวีโก้เงินสดเลยนะครับ อยู่ขอนแก่นนี่แหละครับนะครับ โคตรสดนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ แต่ว่ามาลองมาดูได้นะครับ นี่ครับ ปัจจุบันก็ยังเห็นรถอยู่นะครับของเรานะครับ โอ้โห สล็อตแตกสี่ห้าหกแสนสุดยอดจริงๆครับ ตัวนี้ก็นี่กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งทุกบานเลยนะครับ จะได้ไฟฟ้าแล้วก็เป็นออโต้นะครับ นี่เบาะสวย อุ้ย เป มีเปด้วย โอ้โห เอานะครับ นี่ครับ เอาราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แถมเปให้เลยนะครับ ไปผูกกลางนอนได้นะครับ เย็นๆสบายนะครับ เบาะสวยเบาะไม่ขาดนี่ครับ นี่ครับ ใครได้คันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ สภาพรายงานเดี๋ยวผมจะพาดูรอบคันก่อนนะครับ นะครับ มาดูว่าราคาเท่านี้นะครับ ตรงนี้นี่ครับ มีตำหนิหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่มีตำหนิรอยขีดข่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็นเฉพาะเหลี่ยมนี่ครับ มีเหลี่ยมเฉพาะตรงนี้นี่ครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ ที่เหลือโดยรวมนี่สวยเลย แถบนี้สวยเลยสะโพกนะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ นี่ครับรถตรงนี้สวยไม่มีตำหนินะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับแผงประตูตรงนี้สวยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะครับอ่าตรงนี้มีลักยิ้มหน่อยนะครับสองจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งคนขับกัน โอเค นี่แผงประตูสวยครับ กระจกอัตโนมัติทุกบานเลยนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พับเก็บเป็นแบบไฟฟ้า ปุ่มเป็นปุ่ม push start แล้วครับ กดปุ่มครับ Engine Start Stop อยู่ตรงนี้ ระบบนี้มีระบบอ่าในเรื่องของตัว Multi Function ให้ Cruise Control ควบคุมความเร็วตัวรถ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันหกร้อย โล นะครับ หนึ่งแสนแปดพันหกร้อย โลนะครับ นี่เกียร์ครับอัตโนมัตินะครับ เบาะคนขับเนี่ยปรับเป็นแบบไฟฟ้า นะครับเบาะคนขับปรับเป็นไฟฟ้าเบาะสวยเบาะไม่มีขาด สังเกตว่าเบาะทั้งสี่ตัวสวยงามมาก นะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเบาะ อ่าเดี๋ยวมาดูเหลือตอนสุดท้ายครับในตรงนี้ครับยังไม่ให้ดู โอเค นี่ครับ ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ นี่ครับ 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 แบบหา Rocco มานานนะ แต่ว่าคันนี้มันติดที่ว่าเลขไมล์เยอะหน่อยแต่ว่า คือผมจะบอกว่า นี่ให้สตาร์ทเครื่องแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงห้องเครื่องด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับ คือรถจริงๆเนี่ยถามว่าไมล์เยอะไหมมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่าลูกค้าก็คือ รถตัวนี้ปีสิบแปดตัวนี้ปียี่สิบสามแล้วสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสาม ห้าปี ห้าหารหารหนึ่งแสนนะครับนะครับห้าปีหนึ่งแสนโล นี่ครับรถวิ่งมาห้าปีหนึ่งแสนโลนะครับ เป็นเท่าไหร่เลยครับ ห้าห้ายี่ห้าแม่นว่าล่ะ ห้าสี่ยี่สิบ เอาเลยครับผมคูณไม่ถูกครับ อ๋อยี่ห้าห้าหนึ่งร้อย นะครับยี่ห้าสี่อ่ายี่ห้าสี่ รถวิ่งสองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันกว่าโลนะครับ รถวิ่งสองหมื่นห้าพันกว่าโลนะครับปีละนะครับ สองหมื่นห้าพันโลนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับสองหมื่นห้าพันโลนะครับก็ใช้งานได้ธรรมดาไม่ใช่อะไรหนักมากนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันครับผม เราดับเครื่องก่อนนะครับ รถสวยรถไม่เคยเคลมสีแล้วก็น็อตไม่ขยับนะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับ อึ๊บเดี๋ยวคำฝากระโปรงให้แป๊บนึงนะครับ ครับให้ดูหลังคานะครับ หลังคาสวยมากนะครับ นะครับ นี่เครื่อง สองจุดแปด ครับ ตัวนี้เครื่อง สองจุดแปด นะครับ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตก่อนครับ หัวน็อตนะครับยึดฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับรถไม่เคยเคลมรถไม่เคยชนเลยเส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลยเดี๋ยวผมหามุมแสงก่อนนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่ ครับเหลี่ยมสันโครงสร้างพวกนี้เดิมหมดนะครับเม็ดอาร์คเห็นนะครับ นี่ครับ นี่ ครับผม นี่ครับอันนี้ขอคนซื้อราคาเงินสดนะครับจัดไฟแนนซ์นะครับตอนนี้ผมขอไม่รับจัดนะครับเพราะว่าต้องการใช้เงินนะครับไปหมุนตัวคันอื่นต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะใช้เวลา ประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับดำเนินเรื่องอะไรเสร็จรับรถเสร็จเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยนะครับก็ ตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับก็ขอคนซื้อเงินสดนะครับสำหรับ Revo Rocco คันนี้ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า รถเดิมไม่เดิมดูยังไงและห้องเครื่องดูอะไรแบบไหนนะครับ สังเกตทำไมทุกคันเนี่ยทุกยี่ห้อเลยไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่าเนี่ยผมให้ดู พวกตามคานนะครับพวกตามหัวน็อตเพื่ออะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นะครับหนึ่งหัวน็อตนะครับ ให้ดูเพราะ น็อตขยับมาหรือเปล่าอันนี้คือน็อตเดิมเป็นแบบนี้ครับ ถ้าน็อตขยับขยับเพื่ออะไรครับหนึ่งน็อตขยับมา เกิดจากการโดนชนเส้นสายเดิมไหมโครงสร้างนะครับเม็ดอาร์คเห็นหรือเปล่า นี่ครับวงกลมนะครับมันยังเป็นวงกลมอยู่เพราะโดนชนมามันก็จะเละนะครับรูปทรงก็จะเบี้ยวนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังเป็นวงกลมรูปลักษณ์ เดิมๆอยู่เม็ดอาร์คก็เห็นนะครับแสดงว่ารถเดิมไม่เคยชน แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือขยับก็คือขยับไปทำสี นะครับ นี่ครับแต่นี่คือได้สีเดิมเพราะน็อตไม่ขยับ นะครับ สองปัจจัยครับถ้าน็อตขยับทำสีกับโดนชนนะครับถ้าน็อตไม่ขยับก็เดิมทุกประการ นะครับอ่าตอนนี้เดี๋ยวมาดูในเรื่องของตัวตามคานกันดูยังไง นี่ครับ พวกนี้นี่ครับคานเดิมหมดเลยครับ เปิดดูแล้วก็ให้ดูหัวน็อตนี้ด้วยเปิดให้ด้วยนะ นี่มันมีเปิดตรงนี้ด้วยนะครับเวลาเขาซื้อรถกันนะนะครับบอกเลยนะครับสำหรับลูกค้าเป็นความรู้เลยนะครับ เปิดตรงนี้นี่ครับนี่มันมีน็อตยึดอันนี้เป็นน็อตยึดแก้มครับพ่อค้าเขาพาดูตรงนี้ครับ นี่น็อตยึดแก้มไม่มีขยับให้ดูกันแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับแล้วก็มันเป็นเกียร์ปลดล็อกได้นะครับไม่หักไม่เป็นไรนะครับ นะครับบอกให้ผมสามารถเดี๋ยวผมดึงออกให้ดูได้ถ้าไม่ไม่กล้าเปิดไม่เป็นไรนะครับ นี่ นี่ครับพวกคานพวกนี้เดิมหมดเลยครับนี่ครับ นี่ครับ ตัว R นะครับ นี่ครับลูกศรนี่ตัว L นะครับผม นะครับ เพราะว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะมีรถเข้ามาอีกประมาณ เจ็ดแปด คันนะครับ ต้องใช้เงินไปหมุนต่อก็เลยต้องจำใจขายคันนี้นะครับ จริงๆโฟเนี่ยผมอยากเก็บไว้มากเลยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่อง สองจุดแปด จะเป็นเพจตัวรถนะครับ นี่ครับ พวกนี้ซุ้มเดิมหมดเลยนะครับ นะครับ อาจจะเปื้อนสกปรกหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนรับรถเนี่ยสามารถทำความสะอาดล้างให้นะครับ เครื่องนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้ม เครื่องดีนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ นะครับ จริงๆคันนี้อาจจะได้ไปแจมที่ลาวใต้แล้วนะครับ แต่ว่าป้ายทะเบียนมาไม่ทันนะครับ โอ้โห ไปเสร็จแล้วป้ายทะเบียนก็มาเลยก็ได้เอาคันอื่นไปนะครับ แต่คันนี้ก็ทำพาสปอร์ตให้แล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับห้องเครื่องเนี่ยเครื่องไม่มีเยิ้มเลยให้ดูตามซอกนะครับ นี่ครับ ให้ดูกันแบบนี้เลยครับ เปื้อนฝุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า คือผมไม่ได้เอาไปล้างอะไรเลยนะครับ มันจะได้เห็น ว่ามันมีอะไรคราบอะไรยืนหรือเปล่า ถ้าล้างไปเดี๋ยวลูกค้าจะหาไม่เห็นอีกนะครับ ลูกค้าคิดว่าเครื่องพร้อมใช้แต่จริงๆเนี่ย ให้ดูตั้งแต่ต้นแบบก่อนนะครับ นี่ครับ พอท่านดูสบายใจแล้วโอเคเนี่ย ผมก็จะทำความสะอาดล้างให้นะครับ ตอนรับรถเนี่ยทำความสะอาดให้เหมือนล้างคาแคร์เลยนะครับ แต่ให้ดูเรื่องความเดิมก่อนนะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับผมคุณลูกค้าครับ อ่ามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ครับทั้งสีภายนอกทั้งตัวเบาะนะครับ ไม่มีขาดนะครับ นี่รถสตาร์ทติดปกตินะครับ อ่า นี่หน้าจอขึ้นให้ด้วยนะครับ ขึ้นให้หมดเลยนะครับ ไมล์วิ่ง หนึ่งแสนแปดพัน โลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ไม่มีควันออกไม่มีไอครับ นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนตามทุกระยะเช็คศูนย์เรียบร้อย นะครับ แบบนี้เลยครับ ครับไม่มีน้ำมันกระเด็นอะไรนะครับ ตามขอบสวยงามเลย นี่ไฟครับเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ ใครหาราคารถราคาประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทใช้งานนะครับ นี่ครับเป็นอย่างอีกหนึ่งคันที่เป็นทางเลือกว่าลูกค้าเนี่ย ต้องการเอาไปลุย ถ้าลูกค้าซื้อไปนะ ผมรับประกันตอนนี้เครื่องให้สามเดือนเลย นี่ครับ เครื่องโตโยต้าเนี่ย ไม่จะเป็นเครื่องตัว Revo หรือว่าเครื่องตัววีโก้เนี่ย มันทนครับ มันได้เรื่องความทนครับ สังเกตว่ารถที่ลาวเนี่ย มีแต่โตโยต้า นี่ครับ ลองสังเกตครับ นะครับโตโยต้าจะมาแบรนด์อันดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของออฟโรด นะครับ คันนี้ก็รับประกันต่างหากให้เลยนะครับสามเดือนนะครับนะครับ แต่ว่าขอให้เช็คน้ำมันเครื่องหม้อน้ำไม่ขาดก่อนเดินทางเนี่ย ผมก็ยินดีรับประกันให้สำหรับวันนี้เนี่ยใครเดินทางมาดูคลิปนี้ขอไม่ตัดนะครับ สติกเกอร์เดี๋ยวผมติดสติกเกอร์ไปอยู่นะ นี่ล่ะนี่นี่โทรมาตามเบอร์นี้เลยครับ นี่ครับใครสนใจครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม นะครับใครสนใจ add ไลน์ add ไลน์ผมเนี่ยพิมพ์ตัว A พิมพ์เล็กแล้วก็ตามด้วยเบอร์นี้นะครับผมแต่ว่า ใครสนใจโทรสอบถามมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทั้งช่องรถยนต์มือสองขอนแก่นแล้วก็ช่องไลออนสันตสดนะครับคลิปนี้ก็จะลงทั้งสองช่องทีเดียวเลยนะครับ คันนี้มาใหม่นะครับ Isuzu Highlander ครับ ขับเคลื่อนสองล้อนะครับเกียร์ธรรมดา สามพัน คันนี้รถได้สีเดิมรถพร้อมใช้เลยนะครับยางดีด้วยนะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ใครสนใจคันนี้โทรสอบถามมาครับ นี่ครับ